โอ้เค้ก โอ้ว้าว ฉันได้โอริโอด้วย เจ๋งจังเลย โชคดีมาก ส่วนฉันได้ซอสพริกตาบาสโกเผ็ดแน่นอน ส่วนฉันมีช็อกโกแลตหลากสีแสนสวย นี่แหละที่ฉันต้องการ ก่อนอื่นหักเป็นชิ้นๆแบบนี้ แล้วต้องทุบด้วยเครื่องมือวิเศษ โวล่า ฉันทำช็อกโกแลตสายรุ้งที่สวยงามล่ะ และตอนนี้ก็หยิบมาทีละชิ้น และวางเป็นโมเสกช็อกโกแลตบนเค้กแบบนี้เลย สีแดง สีส้ม สีเหลือง มันออกมาเป็นเค้กที่สวยงามมาก สุดยอดไปเลย ตอนนี้ได้เวลาลองเค้กสวยๆกันแล้ว ตัดออกมาสักชิ้นหนึ่ง โอ้ใช่แล้ว มันอร่อยมากเลย ใช่ มันเยี่ยมมาก เอาแล้วเธอล่ะ ส่วนฉันมีโอริโอนะ งั้นมาทุบกันเถอะ แบบนี้ แล้วก็อีกทีนึง ทุบให้ละเอียดไปเลย โอ้ น่ากินอยู่ดีนะ เอาล่ะ ช็อกโกแลตผงพร้อมแล้ว ตอนนี้ก็สาดลงไปเลย เป็นช็อกโกแลตแบบนี้ เป็นไงล่ะ มาดูกัน เป็นไงล่ะ ปังมากมาเป็นหมีแพนด้า เดี๋ยวฉันจะตัดเค้กให้นะ ไม่ อย่านะ อย่าหั่นแพนด้าของฉันเลย โอ้ไม่นะ เค้กแพนด้าของฉันถูกตัดด้วยมีดนะ เอามาชิ้นหนึ่งก็ได้ ฉันรู้สึกเสียใจกับเค้กของฉันมากจริงๆนะ แต่มันอร่อยมาก นี่ หยิบซอสตาบาสโกของเธอไปได้แล้ว ตกแต่งสักทีสิ โอ้ น่ากลัวจังเลย ปิดไว้ดีกว่า มีไอเดียแล้วล่ะ ฉันจะลองสร้างภูเขาไฟของจริงให้ดู เธอทำอะไรนะ ฉันอยากทำเค้กภูเขาไฟไง อร่อยจัง แล้วต้องการอะไรอีกนะ ใช่แล้วช็อกโกแลตไง ฉันจะคนลงไป คนลงไปเยอะๆเลย เสร็จแล้ว เอาล่ะ ฉันไม่ต้องการมันแล้วล่ะ ตอนนี้ขาดอะไรไปนะ ใช่แล้ว ซอสพริกตาบาสโกไงล่ะ สำหรับความร้อนแรงนะ มันกำลังจะพุ่งออกมาแน่นอน รอก่อนนะ ดูนี่สิภูเขาไฟของจริงล่ะ โอ้เหมือนจะควบคุมไม่อยู่แล้ว โอ้ไม่นะ มันกำลังระเบิด นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย ซอสพริกกระจายไปทั่ว ระวังนะหลบด้วย อ๋อ โทษทีนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ มันคืออะไรนะ ฉันไม่อยากจะนึกเลย แล้วป้ายนี้คืออะไรนะ โอ้โห ฉันได้ M&M แสนอร่อยละ แถมยังมี figure ด้วย นี่มันสมบูรณ์แบบ ส่วนฉันได้โกโก้ สุดยอดไปเลย ตีมือกันหน่อย แถมยังมีนม แล้วก็มีหลอดด้วย มาลองนมแสนอร่อยกัน แล้วก็มาทำวิปครีมด้วย โอ้เหนื่อยจังเลยอะแต่มันออกมาดีมาก นี่แหละที่ฉันต้องการ ตอนนี้ก็วางแม่พิมพ์พิเศษลงไปบนเค้ก แล้วก็เทวิปครีมที่ฉันทำเอง และก็ใส่ผงโกโก้ลงไปด้วย โอ้ จากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นนะเหรอ พวกเธอพร้อมหรือยัง ฉันจะทำมันแล้วนะ โอ้ มันออกมาไม่ได้ผลน่ะ ใช่ นั่นมันห่วยมากเลย โอ้ช่างเถอะ งั้นมาลองเค้กแสนอร่อยของฉันกันดีกว่า มันช็อกโกแลตทั้งนั้นเลยนะ ใช่แล้วช็อกโกแลตจริงๆนะ มาหาฉันเลย ฉันจะกินแกเดี๋ยวนี้ เอาไม่นะ มันหล่อนนะ ฮะ ทำไงดีอะผงเข้าจมูกเต็มไปหมดเลยอะ พอกันทีไม่กินได้ไม่แล้วใช้ช้อนดีกว่า ตักลงไปเลย โอ้ เยี่ยมมาก เค้กอร่อยจัง โกโก้แล้วก็วิปครีมเป็นส่วนผสมที่ลงตัวมาก อร่อยเหรอ จริงปะอ๋อ งั้นฉันใช้ช้อนตักลงไปตรงกลาง แล้วก็กินเค้กแบบนี้เลย มันอร่อยจัง อร่อยมาก นี่เธอต้องตกแต่งเค้กก่อนนะ ไม่ต้องห่วงนะ ฉันจะตกแต่งมันเดี๋ยวนี้เลย แต่ก่อนอื่นฉันต้องกินเค้กแสนอร่อยแบบนี้ก่อน เป็นไปไม่ได้ที่จะหยุดมันนะ อร่อยจังเลย และตอนนี้ก็ตา M&M แล้วล่ะ ใส่ลงไปตรงกลางแบบนี้เลย มันสวยมาก แล้วก็โรยไว้ข้างๆด้วย ฉันไม่ต้องการถุงอีกต่อไปแล้วล่ะ และฉันต้องการ figure แล้วก็มาว่ายน้ำกันเลย สีน้ำเงินไปก่อน และจากนั้นก็สีแดง ยูฮู เพจเธอต้องตกแต่งเค้กก่อนนะ อ๋อก็ได้ฉันเข้าใจแล้วล่ะ วางไว้อย่างนี้ก่อนนะ นี่สีน้ำเงิน เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ยตื่นเร็วไงสีแดง เออ นี่มันอะไรกันเนี่ยเธอกำลังกินเรางั้นเหรอ นี่มันอร่อยจังเลยนะหยุดไม่ได้แล้ว ดูเหมือนว่าเธอจะกินเราจริงๆนะ โอ้ไม่นะ อย่ากินฉันเลย ฉันไม่ยอมหรอก ทำไมมันเด้งได้อะเกิดอะไรขึ้น โอ้ มันมีชีวิตเหรอเนี่ย คิดไม่ถึงเลย แต่ช่างเถอะกินเค้กดีกว่า ฉันทำเค้กที่อร่อยที่สุดเลย ใช่ อร่อยเกินบรรยาย แล้วในกระเป๋านี่คืออะไรกันนะ ฉันสงสัยจัง โอ้อะไรกันเนี่ย มันเรืองแสงได้ โอ้ว้าว มันคืออะไรอะ โอ้ น่าสนใจจัง สองกล่องเลย แล้วข้างในเป็นอะไรนะ เสียงตลกจังเลย งั้นมาเต้นตามเสียงกันเถอะ สนุกจังเลย นี่สาวๆหยุดเต้นกันได้แล้วนะ ก็ได้ก็ได้ แค่เพลินไปหน่อยนะ เอาล่ะ จะเปิดดูแล้วนะ มันคือลูกอมเหรอ เยี่ยมไปเลย ดูน่าจะอร่อยนะ โอ้ ฉันนึกอะไรออกแล้วล่ะ งั้นใส่ลงไปในเครื่องบดพริกไทยดูสิ ใช่แล้วลูกอมเยอะมาก และตอนนี้ฉันจะตกแต่งเค้กด้วยผงลูกอมเลย แล้วก็บดลงไปแบบนี้เลย มันจะออกเป็นเค้กที่สวยงามและเป็นประกายระยิบระยับ นี่แหละที่ฉันต้องการ สุดยอดมาก โอ้ว้าว นี่มันผลงานศิลปะชัดๆ แน่นอนก็ฉันเป็นมืออาชีพนี่ และตอนนี้ฉันต้องลองเค้กแล้วล่ะ ตัดออกมาเป็นชิ้นสวยๆ ดูน่ากินมาก รสชาติ ดูแบบว่า อร่อยอะโอ๊ะอะไรนะ ไม่นะ นี่มันเปรี้ยวเป็นบ้าเลย โอ้เมื่อไหร่จะหยุดสักทีเนี่ย โอ้ตัวฉันเขียวเหมือนกบเลยนะ สาวๆ เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย ไม่ไม่อย่าเข้ามาใกล้เรานะ ฉันว่าเราควรติดเทปไว้ดีกว่า ใช่แล้วดีขึ้นเยอะเลย แล้วก็แปะป้ายไว้ด้วยนะ ตีมือกันหน่อย เราเก่งมาก ทำไมพวกเธอถึงทำกับฉันแบบนี้ โอ้ว้าว เค้กช็อกโกแลตนี่ เจ๋งจังเลย ครีมเยอะมากเลย วิเศษ แล้วเธอล่ะ ฉันได้ฮับบ้าบับบ้า มาดูกันว่าเราจะทำอะไรกับมันได้บ้าง ช็อกโกแลตเจ๋งที่สุดในโลกเลย ฉันจะกินให้หมดทุกอย่างเดี๋ยวนี้ นี่มันวิเศษมากเลยล่ะ เธอลืมอีกแล้วนะ ต้องตกแต่งเค้กก่อนสิ จริงด้วย ตอนนี้ฉันตกแต่งเค้กปักช็อกโกแลตลงไปตรงกลางแบบนี้เลย แบบนี้ ฉันอยากกินมันสุดๆแต่ว่ายังไม่พอ โอ้ ต้องใช้สนิเกอร์ลงไปด้วย ฉันจะแปะไว้ด้านข้าง ทำเหมือนรั้วน่ะ ใช่แล้วยังไม่หมด จากนั้นก็วางช็อกโกแลตรูปสามเหลี่ยมลงไปด้วย เพื่อความสวยงามและรสชาติที่เข้มข้นมากขึ้น วางลงไปเลยแบบนี้ ใช่ perfect มาก เป็นช็อกโกแลตที่สวยงาม เหลืออีกนิดเดียว ฉันยังมีบอนตี้ด้วย แล้วก็วางไว้แบบนี้เลย พร้อมแล้ว และตอนนี้ก็ได้เวลาลอง ฉันมีเค้กช็อกโกแลตที่เข้มข้นที่สุดในโลก ตัดออกมาดูน่ากินมาก นี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ดูสิวิธีการกินช็อกโกแลตนะต้องทำแบบนี้นะ อะไรอ่ะช่างเถอะ ฉันขอมีความสุขต่อไปกับเค้กช็อกโกแลตของฉันดีกว่า ดีจังเลย และขออีกชิ้นนะไม่มีใครเห็นสักหน่อย นี่มันเค้กของฉันนะออกไปไกลๆเลย แต่ช่างเถอะ อะไรนะเหลือแค่ชิ้นสุดท้ายแล้วเหรอแต่เหลือไม่มากแล้ว งั้นก็มากินให้หมดกันเลย เอาล่ะได้เวลาสนุกแล้ว เป็นไงล่ะ ตลกจังเลยอะ ทำไมจะทำแบบนี้อะหน้าฉันเต็มไปด้วยช็อกโกแลต แม้ว่ามันจะอร่อยมากก็ตามล่ะ ใช่เค้กของเธออร่อยมากตอนนี้ฉันจัดการเค้กของฉันแล้ว ครีมแสนอร่อย ฉันตกแต่งอะไรด้วยของเก๋ๆด้วยครีมสีฟ้า ต่อไปอันนี้อร่อยมากเลยโอ้สีสวยเหมือนทะเล และก็ตามด้วยสีม่วงเล็กน้อย แล้วก็อีกครั้งสีฟ้า สีเขียวด้วย ฮะฉันคือสายลับออกไปไกลๆเลยนะเอานี่ไปเลยเค้ก และตอนนี้ฉันทำหน้าตลกๆใช้ครีมวาดปาก แล้วก็คิ้วด้วยดูสิมันตลกแค่ไหนนะ เป็นไงล่ะน่ารักจังเลย และตอนนี้ก็ได้เวลากินกันแล้วมีช้อนด้วยแต่เพื่ออะไรล่ะ ในเมื่อฉันสามารถเลียครีมของฉันได้แบบนี้ ใช่แล้วถึงตาฉันเอาคืนแล้วล่ะ เอาไปเลย โอ้ทำไมอ่ะ เธอทำฉันโกรธแล้วนะแต่ว่ามันอร่อยมากก็ตามเถอะ แต่เมคอัพเข้ากับเธอมากเลยนะ แต่ว่าอย่าแต่งหน้าแบบนี้อีกนะ เฮ้ยเด็กพวกนี้ซนจริงๆ แล้วฉันมีอะไรอีกนะ ใช่แล้ววิเศษมาก ตอนนี้ก็แบ่งเค้กออกเป็นสองส่วน จากนั้นก็เอาตรงกลางออกมา ตัดเป็นวงกลมแบบนี้แหละ โอ้น่ากินมากเลย จากนั้นก็เอาหมากฝรั่งฮับบ้าบ้ามา และก็ยืดออกมายาวๆแบบนี้ ดูสิมันยืดแล้วก็ยาวมากเลย เอาหมากฝรั่งมาเรียงต่อกันแบบนี้เลย จากนั้นก็ติดกันแบบนี้ แล้วก็เอามาม้วน และเราจะได้หมากฝรั่งที่น่าทึ่งอันใหญ่หนึ่งอัน ดีขึ้นเยอะเลย แล้วก็วางไว้ตรงกลาง และปิดด้วยเค้กอีกอันหนึ่ง จากนั้นเอาหมากฝรั่งก้อนใหญ่มา แล้วก็มารีดให้เป็นแผ่นบางๆ เราจะทำแพนเค้กหมากฝรั่งชิ้นใหญ่และก็มาคุมเค้กแบบนี้ ดูสิมันออกมายอดเยี่ยมมาก และเราต้องตกแต่งอีกนิดหน่อยนะ แบบนี้เลยแปะลงไป พร้อมแล้ว โอ้ สุดยอดไปเลย เป็นเค้กที่สวยที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาก่อน ดูสิ เราสามารถดึงหมากฝรั่งออกมาได้ด้วย เหมือนกล่องหมากฝรั่งจริงๆเลย นี่มันอร่อยมากเลยอะ อ๋อ ใช่แล้วอร่อยจัง ส่วนฉันมีช้อนนะ ฉันจะกินเค้กนี้เหมือนกันล่ะ มีทั้งรสชาติสตรอเบอรี่และก็วานิลลา แล้วลูกโป่งล่ะ โอ้เพชดูนั่นสิ ลูกใหญ่มากเลยอะ มันจะระเบิดไหม โอ้ใช่แล้ว ฉันหวังว่าเธอจะไม่เป็นอะไรนะ เอาเค้กมากินกันดีกว่า เออใช่แล้ว ยำยำที่รักของฉัน พิซซ่าชิ้นใหญ่มาก สุดยอดไปเลย แต่ฉันชอบไม่ได้เท่าไหร่มันเล็กมาก ดูนี่สินิดเดียวเอง ฉันไม่เข้าใจ และของฉันอยู่ที่ไหน ดูเหมือนว่าต้องใช้แว่นขยายแล้ว ไหน ดูสิ นี่ไง แต่ทำไมมันเล็กจิ๋วขนาดนี้ไม่ยุติธรรมเลย งั้นฉันก็โชคดีกว่าสินะ ช่างเถอะ มาลองกันดีกว่า และมันก็อร่อยมากๆด้วย แต่น่าเสียดายที่มีน้อย หรืออาจจะมีอีกชิ้นก็ได้นะ อ๋อชิ้นนี้ใหญ่กว่าอีกด้วย แน่นอนใหญ่กว่าแต่มันเป็นของฉัน ออกไปได้แล้ว ดีนะที่ฉันซ่อนของฉันไว้ได้ทัน เธอนี่จริงๆเลย เร็วเข้าเจสถึงตาเธอ เอาล่ะ มาลองกัน โอ้โห ชีสยืดยืด อร่อยมากๆด้วย ดีจังเลย ยำยำยำ วิเศษสุดๆเจ๋งมากเลยเจสงั้นตอนนี้ก็ตาฉันแล้ว งั้นจะเริ่มจากด้านไหนดีนะ งั้นก็ด้านนี้แล้วกัน อร่อยจังเลย พิซซ่าหน้าโปรดของฉันก็คือหน้าเปปเปอโรนี โอ้ดูเหมือนว่าฉันจะกินมากเกินไปแล้ว แล้วเข้าแมรี่เธอสามารถกินได้หมดนะ โอ้ฉันไม่แน่ใจเรื่องนั้นอีกต่อไปแต่ฉันจะพยายาม แมรี่สู้สู้แมรี่สู้สู้เธอเก่งที่สุดแต่ฉันไม่มีที่เหลือให้ยันแล้วกินฉันต้องกิน เดี๋ยวเข้าแมรี่เธอทำได้ ลุยเลยนิดเดียว พิซซ่าเหมือนไม่มีที่สิ้นสุด เหลืออีกแค่นิดเดียว โอ้ย ดูเหมือนว่านี่จะเป็นชิ้นสุดท้ายแล้ว ฉันทำได้ ในที่สุด โอ้ งั้นเรามาต่อกันไหมโอ้เย่ ทำไมจะไม่ล่ะแมรี่แมรี่ จุดพลุฉลองด้วย มันฝรั่งทอดมันเล็กมาก ให้ตาย แต่ฉันโชคดีมากกว่าฉันได้มันฝรั่งทอดขนาดปกติ และนั่นคืออะไร ว้าวมันคือมันฝรั่งทอดห่อยักษ์เจ๋งไปเลย
Yeah.
สุดยอดแต่ฉันจะเริ่มก่อนนะในนี้มีอะไรบ้าง มาดูกัน ฮะแค่ชิ้นเดียวเองเหรอ ให้ตายก็ได้นี่ก็มีอะไร ไม่มีอะไรอีกแล้วเหรอ โอ้ช่างเถอะ เฮ้ยโยนมาทำไมเนี่ย โอ้ไม่ใช่ฉันนะเธอเข้าใจผิดแล้ว แมรี่คิดว่าฉันตาบอดเหรอช่างเถอะ ตอนนี้มาแกะห่อของตัวเองดีกว่า เอาล่ะมาดูกัน อะไรเนี่ย มีแค่ชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวเองเหรอ โชคร้ายชัดๆ แต่ฉันมีไอเดียแล้ว ฉันจะหมุนบนนิ้วเหมือนใบพัดไง หมดแล้วรสชาติดีมากอร่อยจริงๆ เจ๋งจริงๆเลยเอมม่าฉลาดมากตอนนี้ก็ตาฉันแล้ว มาดูกันว่าเรามีอะไรบ้างในนี้
Wow.
โอ้โห มันคือฝรั่งทอดที่ใหญ่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาก่อนเลย ดูน่ากินสุดๆเอาล่ะงั้นมาเริ่มกัน นี่มันวิเศษไปเลย เกิดอะไรขึ้นนะ กัดสักหน่อยคงไม่มีใครเห็นหรอกโอ้เจสเธอเห็นแล้วเหรอ งั้นก็เอามาให้ฉันเลย นี่เป็นของฉันนะเอาคืนมา โอ้ให้ตายอย่างเซ็ง สำหรับเธอเอาไปเลย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแล้วมันฝรั่งทอดที่เหลือล่ะ ทำไมนะ เธอคิดว่าอยู่ที่ไหนล่ะ ฉันรักมันฝรั่งทอด โอ้เจสดูนี่สิอีกชิ้นหนึ่งฉันจะกินเอง ดูเหมือนพวกนั้นไม่เห็นฉันด้วยซ้ำ ฉันยังไม่ทันอิ่มเลยอะ เหลือแค่นิดเดียว ก็ได้เจสเอาไปสิ เอาเย่ แม็กเฟลอรี่นี่มันเล็กจังกระจิ๊ดเดียว ส่วนฉันมีแม็กเฟลอรี่ถังใหญ่ เจ๋งอะ อร่อยมาก ทุกคนดูนี่ก่อนสิ ของอร่อยของฉันมีเป็นร้อยลิ้นเลย โอ้โหเธอโชคดีจริงๆเอมม่าเธอเริ่ม ก็ได้ก็ได้ เอาล่ะ ดีนะที่ฉันมีช้อนเล็กๆติดตัวเสมอ ฉันคิดว่าใช้มันกินจะสะดวกดี ดูเหมือนมีบางอย่างไม่เป็นไปตามแผน ช่างเถอะ โอ้ ดูเหมือนว่าถังจะกินไม่ได้อะ ช่างมัน ส่วนช้อนฉันก็ไม่ต้องการอีกแล้ว อร่อยแต่ว่าน้อย รออะไรกันอยู่ล่ะแมรี่ตาเธอแล้วตอนนี้ ดีเลย ตาฉัน เออใช่มันอร่อยมาก ฉันคิดว่าฉันต้องการหลอด แบบนี้ดีขึ้นเยอะเลย มันต้องช่วยได้แน่ๆดูเหมือนว่าฉันจะคิดง่ายมากเกินไปนะไอศครีมมันเย็นเกินไปจนดื่มไม่ได้ ฉันก็อยากกินเหมือนกัน โอ้ดูดยากจริงๆ เฮ้ย ในที่สุดฉันก็กินหมดแล้วถึงจะยากแต่ฉันก็ทำได้ดีมาก โอ้เกิดอะไรขึ้น สมองของฉันเริ่มถูกแช่แข็ง น่ากลัว โอ้ ดูเหมือนว่าจะหายแล้ว เจสเธอเป็นคนต่อไป ใช่ ถึงเวลาที่ฉันจะเริ่มกินไอศครีมถังใหญ่ของฉันแล้ว ฉันจะใช้ช้อนอันใหญ่อันนี้ สวยงาม นี่มันน่าทึ่งมาก อร่อยมากๆด้วย ฉันอยากกินมากกว่านี้ มากกว่านี้ สาวๆนี่มันอร่อยเกินบรรยาย และก็เย็นมากด้วย แต่อร่อยมากกว่าเย็น ฉันหยุดไม่ได้แล้ว แต่ดูเหมือนฉันจะกลายเป็นน้ำแข็ง เธอถูกแช่แข็ง ต้องคิดอะไรสักอย่างแล้ว จริงด้วยแต่ก่อนอื่นเราต้องจัดการกับเรื่องนี้ เห็นด้วย เราต้องช่วยปกป้องเจสจากความหนาวเย็น ฉันอยู่ที่ไหนอะเกิดอะไรขึ้น เฮ้ย โอ้ สวัสดีเจส เรากำลังช่วยเธออยู่นะ และไอศครีมก็อร่อยมากจริงๆ โอ้ ดูเหมือนว่าฉันจะอุ่นขึ้นแล้ว เอาล่ะเอาคืนมานะนี่คือรางวัลของฉัน อะไร ไม่เหลืออะไรให้ฉันกินเลยเหรอ มันเกิดขึ้นได้ยังไงเนี่ย ไม่ต้องขอบคุณนะ โอ้ ต้องอย่างนี้แหละพวกขี้ขโมยเอ้ย